สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ มี คำถามมานะครับจากน้องๆนะครับใน Facebook ถามผมนะครับในข้อความว่า พี่บอยใช้อะไร เคาะนะครับเวลาตอนอัดคลิปนะครับร้องเพลง นะครับผมนี่เป็นห้องอัดคลิปผมนะครับผมเป็นห้องอัดด้วยนะครับอัดเพลงด้วยอัดร้องด้วยนะครับแล้วก็ทำงานของ PALO ด้วยแล้วก็ของศิลปินอื่นด้วยนะครับแล้วก็ นี่ครับสิ่งนี้ที่ผมจะมาให้ดูนะครับก็คือ เป็น เขาเรียกคาห้องนะครับเป็นกลองคาห้องนี่แหละครับแต่ว่ามันเป็นมินิคาห้องนะครับอันเล็กๆนะครับบางๆนี่นะครับบางๆมันจะมีแส้ snare อยู่ข้างในด้วยนะครับปกติมันจะออกแบบแนว เหมือนเสียง snare นะครับเพราะว่า ขอมันก็เป็น กระเดื่องด้วย snare ด้วยนะครับ ก็ตีไปนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับอันเล็กๆนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็น้องส่งใจมานะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับมันก็คือกลอง มินิคาห้องนะครับราคาก็ รู้สึกว่า500กว่าบาทเองนะครับ500กว่าบาทนะครับไม่แพงดีนะครับราคาก็ถูกๆเอามาเคาะเล่นๆได้นะครับผมก็อัดคลิปกับ ตัวนี้เลยนะครับ ถ้า เพื่อนน้องๆสนใจราคาก็ไม่แพงน่าลองนะครับเล่นขอนุกๆได้นะครับ ลองท้ายนะครับโอเคครับ เพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ผลงานเพลงนะครับในช่อง นี่นะครับช่องนี้ก็คือเป็นผลงานเพลงอะคูสติกนะครับเพลง cover ต่างๆนะครับ ช่องขุนแผนแดนสะตออย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าฟังเพลงเต็มนะครับเป็น full song ก็ไปที่ช่อง BOYRECORD Channel กับ PALO เขาทำเพลงปล่อยกันเหมือนเดิมนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ